ไฝกลางหน้าผาก หรือเหนือหว่างคิ้วสำหรับผู้หญิง ตามหลักโหราศาสตร์ไทยและศาสตร์โบราณ ในศาสตร์โหราศาสตร์ไทย และวิชาดูลักษณะไฝโบราณ ไฝที่อยู่กลางหน้าผาก บนตำแหน่งที่เรียกว่า อุณาโลม หรือเหนือหว่างคิ้วขึ้นมานั้น นับเป็นไฝที่มีความศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังมากตำแหน่งหนึ่ง สำหรับผู้หญิงแล้ว ไฝตำแหน่งนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงอำนาจบารมีแบบชายเป็นใหญ่ ดังเช่นการดูของผู้ชาย แต่จะเน้นไปที่พลังแห่งสติปัญญา บุญกุศล และความเป็นผู้นำในรูปแบบที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน และเฉียบแหลม มันคือเครื่องหมายของสตรีผู้มีปัญญาและบุญ หนึ่ง ตำแหน่งและชื่อเรียกอันศักดิ์สิทธิ์ ตำแหน่งกลางหน้าผากนี้ ในทางโหราศาสตร์ไทย เรียกว่า ทิพนตา หรือในนตาพรหม บางก็เรียกว่า ฐานอุณาโลม ซึ่งเป็นจุดรวมของเส้นพลังงานสำคัญบนใบหน้า และเป็นจุดที่สัมพันธ์กับตาที่สาม การที่มีไฝอยู่ณจุดนี้ในผู้หญิง ถือเป็นการเปิดรับพลังงานแห่งสวรรค์ เป็นเครื่องหมายของสตรีผู้มีบุญเก่ามาส่งผล และมีปัญญาลึกซึ้งเกิน สอง ความหมายเชิงลึก มงคลแห่งปัญญาและความเป็นผู้นำ สำหรับผู้หญิงแล้ว ไฝตำแหน่งนี้ส่งผลในหลายมิติ โดยมีความละเอียดอ่อนและลึกซึ้งเป็นพิเศษ ด้านสติปัญญาอันนี้ คือความหมายที่แข็งแรงที่สุดสำหรับผู้หญิง ผู้ที่มีไฝตรงนี้มักเป็นคนฉลาดหลักแหลม มีความคิดที่แตกฉาน มองปัญหาออกในเชิงลึก และมักมี sixteens หรือลางสังหรณ์ที่แม่นยำอย่างน่าประหลาดใจ ในการทำงานหรือชีวิตประจำวัน เธอมักจะรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า หรือตัดสินใจในสิ่งที่มองไม่เห็นได้ถูกต้องเสมอ ด้านการเป็นผู้นำและการบริหาร ไฝตำแหน่งนี้ให้พลังความเป็นผู้นำอย่างมีประสิทธิภาพ มักก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าแผนก ผู้จัดการ หรือเจ้าของธุรกิจ และได้รับความนับถือจากลูกน้อง เพราะความยุติธรรมและความเข้าใจผู้อื่น ด้านบุญกุศลและวาสนา เชื่อกันว่าผู้หญิงที่มีไฝนี้เป็นคนมีวาสนาดี มีบุญจากชาติก่อน ส่งผลให้ชีวิตในชาตินี้พบเจอแต่คนดี ได้โอกาสดีๆ โดยง่าย และมักมี sixteens หรือมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนในยามจำเป็น โชคลาภทางการเงินก็มั่นคงจากสติปัญญาและความสามารถของตัวเอง ด้านชีวิตคู่และครอบครัว น่าสนใจที่ไฝตำแหน่งนี้สำหรับผู้หญิง มักบ่งชี้ถึงการมีคู่ชีวิตที่มีสถานะดี หรือมีศักยภาพ เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่เข้มแข็ง สามารถเป็นกำลังหลักให้ครอบครัวได้ เป็นแม่ศรีเรือนที่แท้จริง ที่สามารถค้ำจุนสามีและลูกให้ก้าวหน้าได้ ด้านจิตใจ มักเป็นคนมีจิตใจหนักแน่น อดทน ไม่หวั่นไหวต่อปัญหาง่ายๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีจิตใจอ่อนโยน และเห็นอกเห็นใจ สาม ลักษณะของไฝที่ส่งผลต่างกัน ศาสตร์โบราณไม่ได้ดูเพียงตำแหน่ง แต่ยังดูรายละเอียดของไฝด้วย ซึ่งมีความละเอียดอ่อนกว่าผู้ชาย สีของไฝ ไฝสีดำเข้ม บ่งชี้ถึงสติปัญญาที่ล้ำลึก ความเป็นผู้นำที่หนักแน่น ไฝสีแดงหรือชมพู ถือเป็นมงคลยิ่งนัก บ่งชี้ถึงเสน่ห์ ความรุ่งเรืองในชีวิต และความสัมพันธ์อันดีกับคนรอบข้าง ไฝสีน้ำตาล ให้ผลดีในทางสติปัญญาและการเงิน ขนาดและรูปร่าง ไฝที่กลม สวย ได้รูป ใหญ่พอสมควร ถือว่ามีพลังดีเต็มที่ ไฝที่เล็กเกินไปอาจให้พลังไม่เต็มที่ รูปร่างที่ไม่สม่ำเสมอ อาจทำให้คุณสมบัติต่างๆ ไม่สมบูรณ์ อาจมีอุปสรรคในชีวิตปนบ้าง แต่ก็ยังถือเป็นไฝมงคล ความนูน ไฝที่นูนขึ้นมาเล็กน้อย ถือเป็นสิริมงคลมากกว่าไฝแบบราบเรียบ สี่ ข้อควรระวังและคำแนะนำ แม้ไฝนี้จะเป็นมงคล แต่ก็มีบางประเด็นที่ควรเตือนผู้ชม หนึ่ง อย่าทำให้ไฝเสียหาย การไปบีบ แกะ หรือเลเซอร์ไฝที่ตำแหน่งนี้ โดยไม่จำเป็น ถือเป็นการทำลายโชคลาภและวาสนาของตนเองตามหลักศาสตร์โบราณ ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง สอง การใช้พลังอย่างถูกทาง พลังสติปัญญาและความเป็นผู้นำที่ได้มานี้ ต้องใช้ในทางที่สร้างสรรค์และเป็นธรรม หากใช้ในทางที่ผิด เช่น ใช้ปัญญาไปโกหกหลอกลวง หรือใช้อำนาจในทางกดขี่ อาจนำความวิบัติมาสู่ตัวเองได้ สาม การเสริมบุญ การเป็นคนดี ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมและทำความดีอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการมีความอ่อนน้อมถ่อมตัว จะช่วยเสริมพลังมงคลจากไฝให้แข็งแรง และส่งผลดีมากขึ้น ตัวอย่างคนที่มีไฝลักษณะนี้ เช่น นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีไทย มีไฝที่หน้าผากค่อนไปทางขวา มักถูกนำมาอภิปรายในแง่ของวาสนา และการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของประเทศ นางแบบหรือดาราหนังสาวหลายคนที่มีไฝกลางหน้าผากหรือใกล้เคียง มักถูกกล่าวขานถึงเรื่องเสน่ห์และความโดดเด่นในอาชีพ ไฝกลางหน้าผากสำหรับผู้หญิง จึงดั่งตราประทับแห่งสติปัญญา บุญ และความเป็นผู้นำอันอ่อนโยน แต่เข้มแข็ง มันไม่เพียงแต่ให้เสน่ห์กับผู้เป็นเจ้าของ แต่ยังให้ปัญญาที่จะดำเนินชีวิตให้ก้าวหน้า และประสบความสำเร็จได้อย่างมั่นคง อย่างไรก็ตาม โชคชะตาที่ดีจะมั่นคงได้ ต้องอาศัยการกระทำที่ดี จิตใจที่งาม และการใช้สติปัญญาในทางที่ถูกต้องควบคู่กันไปด้วย